อ่า วาง
ดวกให้กับทางเจ้าภาพในวันนี้ ครับก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่ครอบครัว ศรีวงศาได้เสียผู้ซึ่งเป็นบุพการีที่มีชื่อคำว่าพ่อพ่อผู้สูงศักดิ์พ่อที่กว้างใหญ่ไพศาลดังแผ่นฟ้ามหาสมุทรดุจเทพเทวดาที่
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสสโมสุโค
ห้าพยัคฆ์ ชื่อ นายทิเบศเดียวกุล อายุ ยี่สิบเก้า ปีชกมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง หัวหน้าค่ายเสียชายสุโขทัย มุมน้ำเงิน นายพิทักษ์ศรีกินแก้ว ประวัติตัวโยกของนายพิทักษ์ศรีกินแก้ว จบป เจ็ด ที่โรงเรียน บ้าน วัฒนายายแย้ม จบมศสามที่โรงเรียนอาหารทรายรัชดาภิเษก ปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์เอกพละศึกษา ปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเอกบริหารการศึกษา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน โคกไม้แดงอำเภอละหารทราย ครับ ก่อนที่มวยจะชก ขอมวยไหว้ครูครับผมไหว้ครูครับ โอ้ต้องพันมือก่อนนะครับนะ ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากพี่น้อง ทุกท่านนะครับนะวันนี้
ตีขาตีเอาแล้วนะมาดูนะครับคุณพ่อแสงครับลูกหลานจากในท่านดูแล้วครับผมนะคุณพ่อแสงครับดูแล้วทีนี้มาตั้งแต่ซ้ายขวาดีๆเลยนะโดเรมอนก็ได้โดเรมอนเออวันคิดเตะขวา โดเรมอนเตะซ้ายขวาวันคิดลุกขวามาโอ้โหโดเรมอนตามเข้าไปขวาอัดเข้ามาโอ้โหวันคิดเตะขวาเอออัดซ้ายเข้าไปโดเรมอนโอ้โหกรรมการโอ้โหกรรมการจับเวลาดูเพลินนะไม่รู้เวลาหมดหรือยังครับนะโอ้ยเตะซ้ายอัดเข้าไปอัดเข้าไปทีหนึ่งเอาโดเรมอนมาโดเรมอนเตะซ้ายวันคิดเตะซ้ายมาโอ้โหคิดเตะซ้ายมันเตะซ้ายเอาแล้วที่ได้เสียสละเวลาให้เกียรติมาร่วมบำเพ็ญกุศลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา จนถึงบัดนี้ หากแม้ว่าการให้เกียรติการต้อนรับขับสู้ของลูกหลานไม่เป็นที่ประทับใจหรือบกพร่องประการใดต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยพระคุณในความเมตตาน้ำใจไมตรีจิตที่ท่านมีให้ในวันนี้ทางลูกหลานและคณะเจ้าภาพมีความซาบซึ้งและจะตราตรึงไว้ในดวงจิตชั่วนิจนิรันดร์กาลครับทุนแรกที่ทางเจ้าภาพนะครับที่มีจิตเป็นกุศลที่จะมอบนะครับก็ทุนแรกมอบให้กับ วัดเจริญนิมิตบ้านธรรมของนะครับรับมอบจากนะครับให้กับทางวัดเจริญนิมิตบ้านธรรมของเรา นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับมาทางเจ้าภาพนะครับทุกคนทุกท่านครับแล้วก็ลำดับต่อไป นะครับทุนที่สองมอบให้กับวัดสุขสำราญนะครับก็ขอเรียนเชิญคุณกัณหาสารสุขนะครับเป็นผู้มอบขอเรียนเชิญตัวแทนวัดสุขสำราญเลยครับ นะครับรู้สึกว่าก็จะมีผู้ช่วยมาอยู่นะครับขอเรียนเชิญ นะครับผู้ช่วยจิ ยภานะครับเป็นตัวแทนผู้รับมอบจากวัดสุขสำราญ นะครับ ครับแล้วก็ทุนที่สามลำดับต่อไปนะครับมอบให้กับโรงเรียนมัธยธรรมนะครับขอเชิญคุณสมศักดิ์ ระศรีวงศาเป็นผู้มอบนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับอ๋อคุณครูมนูญเพื่อนลำนะครับคุณครูมนูญเพื่อนลำนะครับรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยธรรมเป็นผู้รับมอบ ครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับทุนที่สี่มอบให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณมงคลรัศรีวงศาอันนี้ก็เป็นบุตรชายของผู้วายชนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองมัธยธรรมเป็นผู้มอบนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก เป็นผู้รับมอบขอเรียนเชิญเลยครับ นะครับก็เป็นท่านผอ.นะครับท่านผอ.หรือว่าผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก นี้นะครับก็มี คุณหมอ คุณหมอพิมพ์ใจนะครับตุ้มประโคนนะครับเป็นผู้รับมอบผู้รับมอบขอเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นทุนที่เกียรติมอบให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับบ้านหนองปลือหนองหินนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพเป็นผู้มอบสาราธรรมของเรา นะครับ ครับหลังจากชุดนี้แล้วนะครับก็ขอให้ทาง เจ้าหน้าที่นะครับทางจิตอาสาของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของเราได้จัดสรรกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับอีกสี่รูปนะครับพิจารณาผ้าไตรบังสกุลมหากุศลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
วางระยะเอาซองไว้ข้างล่าง เอาข้างล่างเดี๋ยวซองมันติดอยู่ ไปดูฝั่งนี้ นี่ครับ ใครเป็นน้าไปหาคุณหมอตอนนั้นผลห้ามไปหนึ่ง
ครับ ลมหายใจเข้าออกบอกให้รู้ มีเกิดดับสลับอยู่ดูเปิดเผยเกิดมาเพื่อสิ่งใดไม่รู้เลย ล้วนลงเอยคืนกลับลับทีวัน นะครับทางลูกหลานของเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะครับที่ได้เป็นเกียรติทอดผ้าไตรนะครับบังสุกุลมหากุศลในครั้งนี้เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับ
ตอนเย็น ข้ามาเดี๋ยวขอผม แล้วมันผ่านไปเลยนะ เออ อะไรหน่อยเอาไรนะ
ครับ แค่รู้ตัวทั่วพร้อมย่อมผ่านพ้น กฎสากลคือกรรมย้ำทวิน เก่าต้องใช้ใหม่อย่าสร้างลางมลทิน อนิจจังทั้งสิ้นอนัตตา
อุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ครับ
โอเคครับวางครับ ให้ใส่ทีละพงเออ แต่ถ้าต้องพอคนหาดอก มีหลวงพ่อคนหา
ครับสำหรับวันนี้นะครับทางลูกๆทั้งบุตรชายนะครับแล้วก็บุตรสาวของผู้วายชนก็คือพ่อแสงและศรีวงศานะครับพยายามนะครับทุ่มเต็มที่ที่จะจัดนะครับพิธีฌาปนกิจของคุณพ่อให้ดีที่สุดนะครับแต่วันนี้ฝนฟ้าอากาศก็ไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่ นะครับ นะครับทางลูกหลานเจ้าภาพนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณ นะครับทั้งสามท่านนะครับที่ได้เป็นเกียรตินะครับทอดผ้าไตรบังสุกุลมหากุศลนะครับครับก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสามรูปนะครับเพื่อพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลมหากุศล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
สี่ตัวนั้นเนี่ยก็มาสอง
ครับก็ถวายไปเลยนะครับถวายไปเลยทั้งสี่รูปนะครับถวายไปเลย
เอาเดี๋ยว ถวายด้วย ก็ขวดสองเลย เดี๋ยวเรื่องมาที่เรื่องมา มาอยู่ เรื่องมาอยู่ นี่เล่นเรื่องนี้ฝนตก
ครับสำหรับ
ห้างกระปอเลยครับ
ครับ อนิจจาอนิจจังสังขารหนอ ต้องสึกหลอล่วงลงไปไม่ใกล้ฝั่ง อีกทั้งโลกรุมเร้าเข้าประดัง มีทุกวันมีอยู่ก็ไม่ใช่ไป อายุวัยไม่ใช่ฝั่งทางนั้น ทางผู้ดีมีแต่ทุกข์จะทนไหว ช้ากำหนดชดใช้กรรมอย่างจำใจ อยู่ ครับ ชีวิตคนหมุนเวียนไปไม่มีแน่ ย่อมผันแปรเปลี่ยนไปหลายสถาน ท่านจะเกิดเป็นใครไปตาม
วัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน
อยู่ไม่นานก็ตายและตายไป
อุปาชิตวานิโรชันติ
ชีวิตคนเหมือนละครที่ตอนบท
เตสังอุปสโมสุโข
มีสนุกตลกเศร้าเศร้าขบขัน มีหัวเราะร้องคุณขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับกราบนิมนต์ครับ ครับทางจิตอาสานะครับจง ตกแต่งสถานที่เพื่อวางดอกไม้จันทร์นะครับหลังจากที่พระคุณเจ้านะครับได้วางดอกไม้จันทร์เสร็จข้างบนนะครับกับท่านประธานนะครับทางจิตอาสาก็จัดสถานที่นะครับเพื่อวางดอกไม้จันทร์ข้างล่างนะครับเพื่อความสะดวกและก็ความปลอดภัยนะครับของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับบางท่านก็ร่างกายแข็งแรงบางท่านก็ไม่ร่างกายแข็งแรงเนื่องด้วยฝนฟ้าอากาศก็ไม่อำนวยนะครับก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับทางพระเดชหลวงพระคุณหลวงพ่อพระครูของเรานะครับจึงจัดพิธีแบบนี้นะครับให้วางดอกไม้จันทร์ที่ข้างล่างนะครับ นะครับเนื่องด้วยฝนฟ้าอากาศไม่อำนวยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องขอกราบประทานอภัยที่ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับทางลูกหลานของเจ้าภาพก็พยายามนะครับที่จะทำให้เต็มที่แล้วนะครับ ครับทางเจ้าภาพลูกลูกของทางเจ้าภาพนะครับก็ขอให้ดูนะครับแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับของชำร่วยนะครับขอให้ดูด้วยนะครับจัดสถานที่ให้ถูกนะครับ จัดสถานที่ให้ถูกนะครับทุกท่านหยิบได้เลยนะครับของชำร่วย นะครับ ครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับจากเอกสายลุงชื่นชูปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารกลุ่มงานปกครอง พระเกียรตินะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานในพิธีงานฌาปนกิจศพของ
ธรรมิโนปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปัส
เนื้อบ่มือเนื้อ
โอ้ยยังไกล น้อยยังไม่ได้วาง
ห้าร้อยด้วยนี่เพื่อห้าร้อย
อย่าได้อย่าได้ นั่นนั่น
เฮ้ย โยตัวใจ หน่อย
มารับไปสบายอ่ะเว้ย เอาเลย ไอ้ไปโอ้ยคุณไง
คุณเกิดกันเลย
เอาไปคุณเลย
หน้าอารมณ์อะไรเหมือนยกมือฟาลงท่าน
เก้าหนึ่งหก
ตอนหก
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหกต่อ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหก
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาไม่มาเปล่ามากเมพระเพลิงเจ้ามาเผารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโท วิญญาณขันโทนิพพานปัจจโย มาไม่มาเปล่ามากระเมพระเพลิงเจ้ามาเผารูปขันโท เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทนิพพานปัจจโยโหตุ มาไม่มาเปล่ามากระเมพระเพลิงเจ้ามาเผารูปขันโท เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทนิพพานปัจจโย วัตสังขาราปาสวยธรรมิโนอุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโขอานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโขอานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโขกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมอันใด ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งต่อหน้าและรับหลังสิ่งหนึ่งสิ่งใดหนักก็ดีเบาก็ดีควรก็ดีสิ่งที่ไม่ควรก็ดีขอให้คุณพ่อเสง ระสีวงษา อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานนปัจจโยโหตุ
เอามา ฟิล์มมาใส่เลยฟิล์ม ได้เลย อาจารย์ ไม่ต้องเอา
ដាក់ទូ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 តែអាចារ្យគេចាត់ការគុណគេឯងដាក់ទូដាក់ ទូ តែគេធ្វើ
เขาไม่ให้เผา
เผาไปเลยเผาไปเลย
គុណគេ
อืม
จริงๆเผาไปเลยอ่ะ
តែតែតែគេនេះគុណគេលោកសា
ทำไมจะไม่ได้ ก็หลุดคือว่าหน่อยกันนะ
ในกินไปเด้อมันเดินนู้น
เออประเพณีมัน
จุยยิ้มยิ้มช่วยยก
ยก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 
ส่งซิกไอ้ลูกมันลูกรักมันนะบ่ได้อ้อยลูกโตนะแต่ส่งซิกไอ้ลูกนะ
พวกแต่พี่เน
นี่ลูกกูจันนะ
โอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติมาตัวเปล่ากลับตัวเปล่าอิติปิโสภะคะวา ข้าพเจ้าขอเผา พ่อเสงระสีวงศามามืดกลับมืดมาตัวเปล่ากลับตัวเปล่าอิติปิโสภะคะวา ข้าพเจ้าขอเผาพ่อเสงระสีวงศามามืดกลับมืดมาตัวเปล่ากลับตัวเปล่าอิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าขอเผาพ่อเสงระสีวงศามามืดกลับมืดมาตัวเปล่ากลับตัวเปล่าพยาปิโกเม เอวังภาวีเอวังธัมโม เอวังอนัตติโต โตโส สุสะ อีทานังยุติยุตัง